ครับรายการเจาะใจคืนนี้เราเริ่มต้นด้วยบทเพลงที่เป็นส่วนหนึ่งของละครเวทีสี่แผ่นดิน The Musical ครับเป็นบทเพลงที่แต่งขึ้นมาใหม่เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าอยู่หัวของเราในวาระเฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษาที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ
ผมก็ยินดีต้อนรับนักแสดงทุกท่านนะครับสู่รายการเจาะใจ
นะครับก็แนะนำตัวกันหน่อยดีไหมเอาตั้งแต่รุ่นเล็กก่อนไหม
รุ่นเล็กเลยนะฮะร้องเพราะมากเมื่อกี้
รุ่นเล็กน้องอะไรนะจ๊ะ กีตาร์อายุเท่าไหร่คะ12เล่นเป็น แม่พลอยตอนเด็กถัดมา มัดมี เป็นเด็กเป็นสาวปั๊บแม่พลอยเป็นผู้ชาย ลูกของแม่พลอยนะครับ
ครับสวัสดีครับสิงโตเดอะสตาร์ครับเล่นเป็น
สิงโตเดอะสตาร์
รับบทเป็นออสเป็นลูกคนที่สามของคุณพลอย
ลูกคนที่3นะครับถัดมาครับ
สวัสดีครับตาม
ครับ
ครับ
ลูกคนที่2นะครับเกรียงไกรเดอะสตาร์ พี่อุ้ยแสดงเป็น คุณเปรม วัยกลางคน ไม่ใช่สูงอายุเด็ดขาด
ต่อมาครับว่ากันว่าละครเพลงไทยนะฮะ
แม่พลอยแม่พลอย วัยกลางคน
สาวสาวกว่า
สาวกว่านะ
สาวอยู่แล้วก็สาวกว่า
คุณสินใจนะครับถัดมาครับ
สวัสดีครับเดอะสตาร์ครับผมเป็นลูก
ถัดมาอีก ครับ แสดงเป็นอ้นครับ เป็นลูก อาเล่นเป็นลูกกันน่ะ
เลี้ยงดีค่ะเลี้ยงดี
รอดแล้ว
โตเร็ว
พ่อเป็นลูกพี่อุ้ยครับ
อ๋อ
มีแล้วตอนนั้นก็มีแล้วไง
คือเราอ่ะหน้าสูงอายุกับเขาเราเลยไม่เรียกพี่
เล่นระบำนะ
รู้ป่ะทำไมผมทักเขาอย่างนี้เพราะว่าแฟนคลับเขาเยอะ เต็มไปหมดเลยนะฮะ
กันเต็มไปหมด
ถัดมาน้องโต้งเหน่งครับแนะนำตัวครับ เป็นช้อยเพื่อนของคุณพลอยนะครับ
ครับผมตีวีรวรรณครับ
อะไรเป็นลูกเขานะครับลูกคุณบอยถกลเกียรติ
ได้ครับ ตีดอกสะเดาครับ
นะฮะ
นี่ก็มากันครบเรื่องเลยนะฮะมีข้างหลังด้วยนะครับแต่ว่าอาจจะเยอะไปแนะนำไม่หมดนะครับผมความพิเศษคือมีเดอะสตาร์เต็มไปหมดเลยนะฮะ
แนะนำไม่ครบ นะฮะ สี่รุ่น
สี่รุ่นด้วยกัน
อยู่บนเวทีนี้
ครับผมอยู่ก็รู้หมดว่าใครรุ่นไหนนะฮะ
นะครับกว่า อ๋อนี่จะลองภูมิเหรอ
อ้าว เห็นนั่งท่องอยู่ในห้องน้ำ
รุ่น5รุ่น7รุ่น6รุ่น3
เดี๋ยว
มีข้อแม้อย่างเดียวอย่ายืนสลับที่เด็ดขาด นั่นไงอย่าใช้อย่างนี้สิอย่าใช้อย่างนี้พี่อย่า
แต่รุ่น5รุ่น6รุ่น7 อันนี้รุ่นแม่โคร่วมกันสร้าง
ครับ ความยากง่ายของละครเรื่องนี้นะครับ ว่ากันว่ายากถึงขั้นว่าเตรียมการถึง 10 ปีทีเดียว
ปีเลยเหรอฮะ
มีความตั้งใจมีความดำริว่าจะสร้างเมื่อ 10 ปีที่แล้ว แต่เพิ่งจะมาเป็นจริงเป็นจังเป็นเห็นเป็นรูปธรรมครั้งนี้ในปีนี้นะครับ ก็ต้องถามจากปากผู้สร้างครับ คุณบอย ถกลเกียรติวีรวรรณครับ
พี่บอยครับคำถามแรกเลยคือ ทำอะไรครับ10 ปีทำไมมันนานอย่างนี้ฮะ
คือมีความคิดอยากจะนำสี่แผ่นดินมาสร้างเป็น musical ตั้งแต่10 ปีที่แล้ว
อ๋อมีแค่ความคิด
แค่ความคิดแล้วก็ลองศึกษาดูลองนู้นลองนี่แล้วก็สุดท้ายก็ไม่ไหว
คือยังไงคิดไม่ออก
ยาก มากคิดไม่ออกครับคิดไม่ออกเริ่มจากต้นจนปลายไม่ถูกว่าจะเริ่มยังไง
10 ปีที่แล้วถ้าคิดถึงละครเวทีที่คุณบอยทำเรื่องอะไร บัลลังก์เมฆ
คือจริงๆ
สินใจ
มันมีที่มาที่ไปคือเรื่องนี้มันมีที่มาที่ไป
ละครเวทีก็ต้องมีนะฮะต้องมีครับ
ใช่ครับ
แม่ย่านางของคุณบอยครับ
คือมันมี ที่คิดสี่แผ่นดินเนี่ยแล้วก็ได้ติดต่อสินใจถามว่าสนใจอยากเล่นละครไหมเมื่อ10 ปีที่แล้ว
ถ้าทำตั้งแต่10 ปีที่แล้วนะสินใจได้เล่นในวันนี้
พี่จะบอกว่ารอให้แก่
จะได้เหมาะสมกับเรื่องไง
จะได้มีสามคน
เพราะตอนนั้นก็เลยแต่สุดท้ายก็เลยคิดไม่ออกว่าจะ
ที่ทำไม่ได้เพราะเอาตัวแกนมันทำไมทำไม่ได้
มันภายในสี่แผ่นดินครับแล้วก็ไม่รู้จะเริ่มยังไงจะจับตรงไหนจะไปยังไงมันก็เลยแบบว่าก็เลยบอกให้เขาพับเก็บก็เลย
คือหนังสือมันหนามากใช่ไหมฮะส่วนละครนี่ต้องยาวเท่าไหร่
เอาไว้วันหน้าดีกว่า ใช่ใช่ ก็ปกติก็2 ชั่วโมงครึ่ง3 ชั่วโมงแล้วแต่ตามช่วง
ก็คือต้องย่อเอากลับเข้ามาในอยู่ในชั่วโมงให้ได้
ครับ
แต่ทุกวันนี้ก็เสร็จแล้วพร้อมแล้ว
ตอนนี้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าสินใจก็ได้บัลลังก์เมฆไปแล้วด้วยตอนนั้นพอคิดเลยได้ครับตอนนั้นสี่แผ่นดินที่พับเก็บไปแล้วบอกว่าทำยังไงอ่ะ
ครับ
คือสินใจไว้แล้วอ่ะเสียดาย ก็เลยแบบว่าเอาไว้วันหน้า
คือบัลลังก์เมฆที่เราชื่นชอบเนี่ยเป็นมวยแทน
เอาเลยเอาละครโทรทัศน์ ใช่
โอ้โห
เป็น
อันนี้มวยตัวจริงมาแล้ว
นี่ตัวจริงครับ
ต้องรอให้น้ำท่วมบ้านก่อนนะฮะ
ถ้าจะพูดอย่างนั้นก็ได้ คุณผู้ชมครับ
จะได้พายเรือไปดูนะฮะ
ละครเรื่องนี้อย่างที่คุณบอยบอกไว้นะครับ ว่าความยากเมื่อ10 ปีที่แล้ว คือไม่ทราบจะเอาความงดงามเนื้อหาดีๆ ที่มีความยาวคุณชายคึกฤทธิ์ท่านเขียนไว้เนี่ยหนาประมาณเกือบคืบใช่ไหม
ประมาณ2 เล่มครับเล่มหนึ่งฮะ
ตัว สองเล่มใหญ่ๆ 4เลยเหรอ
อ๋อเลยครับที่บ้านผม2
นะ
เล่ม
แล้วเอามายกย่อให้เหลือภายใน2 ชั่วโมงกว่าๆโดยมีเนื้อหาครบถ้วนและมีความงดงามอย่างที่คุณชายได้เล่าไว้ เรื่องราวแบบนี้กำลังเหมาะสมกับบรรยากาศของประเทศเราที่มีการเปลี่ยนแปลงทั้งความรู้สึกที่คนไทยมีต่อคนไทยภูมิประเทศภูมิอากาศทั้งหมดเรากำลังมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเราจะผ่านการเปลี่ยนแปลงนี้ด้วยความดีด้วยความรักกันอย่างไร ก็จะอยู่ในเนื้อหาของละครเรื่องนี้ ซึ่งสักครู่หนึ่งเราจะกลับมาติดตามชมในรายการเจาะใจคืนนี้ครับ